โอ้นี่เหนื่อยมากเลย เซอร์ไพร
เซอร์ไพร
ส์โอ้
ส์
อะไรเนี่ย
ดีใจด้วยนะ
ตบมือตบมือตบมือนี่เพื่อนของขวัญนาย
นี่นี่นายให้ฉันเหรอ
ใช่ใช่ใช่แกะดูเลย
อะไรนะเออเออ เกม Call of Duty
ใช่เล่นเกมมันเถอะเพื่อนนี่นายนี่ยิงยิงมันได้ยิงมัน
เออ นี่ยังเก่งเหมือนเดิมเลยนะสุดยอดไปเลย Call of Duty Mobile เกมที่คุณสามารถสนุกกับเพื่อนได้ง่ายๆเฮ้ยมันเช้าแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยท้องร้องต้องออกไปหาซื้ออะไรสักหน่อยแล้วเออ
ไม่ว่าไงเพื่อน
เออว่าไง
ทิว
กูตาย ฝันฝันฉันฝันไปเลยเนี่ยมันน่าจะเป็นลางบอกเหตุงั้นใส่หน้ากากไว้ก่อนดีกว่าโอเคเหตุการณ์เดิม
ไม่ว่าไงเพื่อน ทิว
ฮ่าแค่นี้ก็รอดแล้วเราไปหาซื้ออะไรกินก่อนดีกว่าลมเข้าตาโอ้ยคันเออเออมือยังไม่ล้าง แต่ตายตายกูตาย ตายเออเออฝันอีกแล้ว แก้ปัญหาง่ายๆเลยดีกว่าเข้าไปที่ True Wallet จากนั้นแค่กดสั่งอาหารก็ได้อาหารมาส่งถึงบ้านแล้ว True Money Wallet ใช้ได้ทุกเบอร์ทุกค่ายแต่อย่าลืมใช้ใจจะประหยัดนะครับ
ฮะเอาไงวะ ฮะเอาเหรอแฟนกูเหรอ
ก็ผมไม่รู้ไงว่าแฟนพี่
อย่ามีเรื่องกันเลยนะถอยไปถอยไปมันต้องเจอนี่ แปลงร่าง
พี่จะเอาอย่างนี้แล้วก็ได้ แปลงร่างก็บอกให้หยุดกันไงไม่งั้นฉันจะแปลงบ้างนะ มึงแปลงหน่อยดีแล้วเหม็น
เฮ้ยพวกมึงน่ะมาทำอะไรหน้าร้านกูเนี่ยพวกมึงต้องเจอนะ แปลงร่าง
โอ้สนุกจังเลยเอาเลยเอาเลยนี่นี่เนี่ย
แปลงร่างแปลงร่าง
เฮ้ย
ฮะเสียงอะไรวะ
เฮ้ยมันดังตลอดเวลาเลยเนี่ยเดินเข้าเดินออกก็ดังทำอะไรก็ดังไปหมด
ยังแมว
โอ้ยกูไปเข้าเซเว่นแม่งแล้วสัตว์ช่วยกูด้วย เฮ้ยนี่มันซอมบี้ ก็เฮ้ยเข้ามาแล้วโอ้ยซอมบี้ก็กลัวไวรัสก็กลัวโอเคล้างมือก่อนเปิดแล้วกัน ไม่ทันแล้วกูกูตายแน่อย่าอย่า เฮ้ยแม่งน่ากลัวมากเลยอะเออ อ้าวเฮ้ยหมดได้ไงวะ ไปเอามาใหม่ก็ได้ อ้าว โอ้ยอร่อย ฉันรู้สึกแปลกๆช่วยช่วยด้วย เอเลี่ยนเอเลี่ยนมันมันฟักมันมันฟักไข่ในตัวฉันเนอะ เอาเมื่อกี้เป็นอะไรวะ
ไม่รู้สิ
มันโอคาราเมลป๊อปคอร์นกินปุ๊บอินปั๊บ อันนี้เป่าเค้กเลยแต่ที่สุดวันนี้ก็เป็นวันเกิดของเราสินะจะเป่าแล้วนะ
โอ้อันนี้เดี๋ยวใส่หน้ากากก่อน
อาปู
เฮ้ยพวกเราหลบเร็ว เพื่อนเพื่อนเป่าแบบนั้นไม่ได้โควิด
ไม่ใช่ไม่ใช่กูลืมแปรงฟัน
บ้านหลังนี้ได้ข่าวมันอยู่คนเดียวอ่ะเสร็จแล้วแน่นอนขโมยแม่งให้หมดเลย เฮ้ย
เออเออ
มึงติดโควิดปะเนี่ย กูไปนะ
<laughs> ไม่มีใครอยากปล้นกูเลย นี่เจอแล้วแกเสร็จฉันแน่ หยุดนะเจ้าซอมบี้ ตายซะแกนี่นี่ เออไปซื้อปืนใหม่ก่อนดีกว่าปืนนี้ไม่แรงเลยเนี่ยผมมาซื้อปืนอะ
นี่ปืนแรงสำหรับยิงซอมบี้เดี๋ยวก่อนแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องล้างมือก่อนนี่ ฉีดจะเอาเทมมาขายก็ต้องฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยเข้าใจไหมใส่หน้ากากด้วยเดี๋ยวพ่อมึงตาย
โอเคครับเฮ้ยมึงหลอกขายหน้ากากกูเนี่ยขนมหวานเป็นอะไรที่ฉันชอบมากๆเลยอืมอร่อยเอ๊ะ ทำไมมันเหลือแบบนี้ <laughs> ทำไมจะต้องเหลือด้วย เฮ้ยไม่นะที่รักอย่างนี้ไม่ได้นะต้องแปลงร่างชีคเนสเล่เอ็กตรีมช็อกโกแลตฉันมาช่วยเธอแล้วที่รัก
แบบ
อร่อยอร่อยกว่าขนมเมื่อกี้อีก เป็นไงล่ะฉันบอกแล้วอย่าไปกินขนมพวกนั้นน่ะมากินไอศครีมดีกว่าเนสเล่นามะ dark chocolate brownie อร่อยมากเออของมาส่งครับ
ไม่ไม่ดีกว่าครับติดโควิด
งั้นผมเอ่อห้อยไว้ตรงนี้นะเชียบ
นี่นี่นี่เอาห้อยตัวนี้เลย
เชียบ
เอาเนี่ยเอาวางตัวนั้นแล้วก็เลื่อนมาเลย
โอเคครับเอาเอาไปเลย
โอเค
เชียบ เออคุณลูกค้านี่อะไรนะครับโอเคงั้นก็ก็ห้อยไปเลยแล้วกันคุณลูกค้าครับเออลืมอะไรไหมครับ
เฉียบไง
เฉียบสุดๆไปเลย
ต้องวิธีนี้นี่
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นี่มา
เฉียบ
ต้องหลักเอาวางไว้ตรงนู้นนะเดี๋ยวหยิบเอาเอง อึดแขนไม่ยาวแต่หำต่อไปครับ
เฉียบสตาร์กัปตินัมจัดการเลย
น้องนั่นแหนงแหนงแหนงหนงแหนงเอาไปครับ
เฉียบ